ได้เลี้ยงเบิดซุคน
โอ้
มีแต่ใหญ่นำมือเราเบิดนี่แหละสองเอื้อยน้องนี่ก็ได้
แสดงว่าอั่นน้องนางนี่เลี้ยงน้องสามคนก็ใหญ่เบิดเลย
โดย บ่ต้องได้ดิ้นได้รนแต่ละมื้อ คิดแต่ว่าครอบครัวสิกินหยัง สิได้อยู่หยังกินหยัง รนส่ำนี้ก็ยังบ่มีอยู่ นั่นแหละยังว่ามันแตกต่างกัน
แม่นแล้วล่ะเอ้ย
แต่ละคนเลือกเกิดบ่ได้ อย่ามัน เกิดแนวใดก็สู้แนวนั้นแหละ คันมือตีนครบแล้วแม่นอยู่ได้โลดนะ รวยจนก็อย่า
โดย
เฮ็ดหาเอา โอ้ โอ้
ได้บ่ถอกหั้นล่ะมันหลาย
ได้บ่
<laughs>
มา ซอย อึ๊บ อ้าว
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมาพบมาพ้อกับบ่าวภามีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันมื้อนี้ก็เข้ามาหาน้องฝนน้องนางน้องมุกพี่น้องเอ้ย เข้ามาหาเพิ่นคือเก่าเนาะสบายดีล่ะ
สบายดี
สบายดีน้องฝน
สบายดี
โดย สบายดี ว้าพากันเก็บลำมันพี่น้องเอ้ย
เก็บน้ำมันไปถิ้ม
มาพ้อเฮ็ดเวียกคือเก่าพี่น้องเอ้ย อืม ว้าดูฝน
<laughs>
<laughs>
เมื่อยซอยเวียกแต่เช้า
แล้วล่ะบ่อันนี้ให้แล้วปลูกมันแล้วเก็บไปใช้บัดนี้ลูก
จะไปขี่
เก็บไปทิ่มโอ้หรือว่าเอาไว้แซมอีกบ่
ไปถิ้มเลยเพราะว่ามันมีหลายอยู่
โอ
เพราะอันนี้มั้นมันบ่เป็นดอกมันคือกัน
โดย
มันบ่เป็นแหละ
ใส่ถุงยางเนาะอีหล่าเนาะ
โดด
เออพี่น้องเอ้ยดุแท้เด้
ตามันแตก
<laughs> โดย
ตามันแตกกับมันอันอ่อนโพด เลยเอาไปทิ้ง
โดย น้องมุกบ่ได้ไปเรียนบ่ลูกมื้อนี้
ไปเนี่ย
มาแล้วบ่
ไปฮักกะมาบางใดนี่
อืม เก็บลำมัน
โดย
ไปกองไว้พี่น้องเอ้ย หลายอีหลีเนาะลำมันนี่ก็ได้
โดย
อืม ให้ปิ่นมาหาบ่าวเบิ่งดูหาลูกเออมื้อนี้เฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้บ่าวบ่ได้เข้ามา ปิ่นมาเบิ่งบอกบ่าวเบิ่งดู
เออเลี้ยงนอก
ฮะ
เลี้ยงนอก
เลี้ยงน้อง ปิ่นมาพี่บ่เห็นหน้าเจ้า
เลี้ยงนอก
แล้วเฮ็ดหยังอีกบัด
ป้อนนมนอก
ป้อนนมน้อง เออ
เนี่ยย่าย่าอาบน้ำแล้วก็บอกให้ย่าย่า
เออ ป้อนน้องเลี้ยงน้องเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเออ แล้วเฮ็ดหยังอีกเอ่อน้องน้องฝน
มาเก็บละมัน
มาเก็บลำมัน
กับเพิ่นอัน ไป อันเฮาไปหับล้างถ้วยเพิ่นมาหับเอาอยู่งานดอง
อื
ก็เอาเพิ่นไปนำเพิ่นก็ไปซอยเก็บถ้วยเก็บจานหั้นแหละ
ม โดยโดย
ไปหากะมาบางใดก็มาเก็บเมี้ยนมัดนำมื้อนี้
โดย
ตัวเพิ่นปลูกยังบ่อันนั้น ทางผูกก็ยังบ่แล้วยังหลายเวียก
หลายเวียกแต่ละมื้อนี่น้องนางตื่นมาต้องเฮ็ดหยังแหน่หั้นล่ะ
โดย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วนึ่งข้าวเป่าไฟแล้ว เอาน้องเอานุ่งแล้วแล้วก็มาเฮ็ดเวียกสวนนี่มื้อเช้านี่ก็จูดนำมื้อนี้
โอ
จูด้ ไม้ตัวตัดวานนี่ตัวเพิ่นตัดนั่นแหละ
โดย
แต่ก็ มาอั่นไปรับจ้างล้างถ้วยหาก็มาหม้องใดนี่ก็มาเก็บอันนี้ ก็พอดีบ่าวพามีเข้ามาถ่าย
รับจ้างล้างถ้วย อยู่ไสหั้นล่ะ
โดย อยู่ในเมืองเขาเฮ็ดดอง
เออ
ได้แสนปลายแสนห้า
ไปแสนห้า
โดย
โอ
เพราะว่ามัน้ เป็นอันงานดองเลยคันแบบอยู่เรือนธรรมดากะ ห้าหกสิบ
โดยโดย เจ้าไปกับไผหั้นล่ะ
ไปกับน้องฝนน้องหมกไปโรงเรียนเพิ่นมาหับ้เอา
โอ
โทรมาหาว่านางเอ้ยว่าอั่นมาซอยแม่ อันนี้แหน่เด้อว่าล้างถ้วยแหน่เด้องานลูกเพิ่นหั้นนะ
โดย โดย โดย
ก็ไปซอยเพิ่นแล้วก็หากะมาเพิ่นมาส่ง
เออ เจ้าก็เป็นบ่ล้างถ้วยหะฝน เออ เก่งแท้นี่เนาะ ไปช่วยเอื้อย
โดย ไปนำตลอดดอกคันมีอันนั้นนะ
เออ
หอบกันไปนี่แหละปะอัน
ผู้นี้เข้าโรงเรียนเนาะอีหล่าเนาะ
แม่น
อืม
ปะน้องน้อยไว้กับย่าแล้วก็ไป
เออ
เอาไปส่งก่อน
แหน่คนน้อยให้แล้วบัดนี้ <laughs> ให้หาเอื้อนางบ่หรือว่าแนวใด
ให้กิน
ให้กินนม อืม
เออบ่แม่นให้ให้อยากลูก
โดย อีหล่าน่ะไปเรียนเนาะน้องเนาะ คันคันบ่ไปเรียนก็ไปช่วยเอื้อยอยู่บ่
ซอยเพิ่นก็ไปซอยอยู่ตลอด
อื
คันเพิ่นพักโรงเรียนคันวันเสาร์วันอาทิตย์มีล้างถ้วย
ม
เรือนปกติเพิ่นก็ไปนำ
โดย
ไปซอย
น้องน้องมุกได้สาเฮ็ดหยังช่วยเอื้อยได้แหน่แต่ละมื้อเวียกเรือน
กะล้างถ้วยปัดปัดเรือนเก็บเมี้ยนมัดช่วยเอื้อย
เอ
เมี้ยนมัด
อ ช่วยกันเนาะล่ะเนาะ
แม่น
ดีแล้วน้องนางเอ้ยยังมีน้องช่วย
นั่นแหละ
น้องให้แม่ยิงทั้งสองพี่น้องเอ้ย
เบามือไปแหน่
น้องนางได้น้องสองได้น้องสามคนยิงสองชายหนึ่งพี่น้องเอ้ย
โดย
อยู่ไปแต่ละมื้อเนาะอีหล่าเนาะ
โดยเฮ็ดไปนี่แหละ
แม่นค่อยเด้อลูกเด้อล้มเด้
คันอยู่นิ่งเดียวดายเพิ่นแฮ่งบ่ได้เลย
ป้าแหมหน้าผากล้านน่ะลิ แม่น
บ่เฮ็ดเพิ่นแฮ่งบ่มีเลย
แม่น
เผชิญเฮ็ดอยู่งบๆแล้วก็ยังบ่มีขนาดนี้
บ่ต่างหยังจักอ่าบ่ต่างหยังกับครอบครัวแม่จ้อย พี่น้องเอ้ยครอบครัวน้องนาง
โดย
แม่จ้อยก็อันไปหานั่นหานี่น้องนางก็ไปหารับจ้างเพิ่นก็ได้
โดย
แต่ว่าอันนี้ยังใครมีน้องเฮ็ดช่วยกัน เมื่อยบ่ฝน เมื่อย สาวน้อยผมจุกพี่น้อง คนละมันไปมันกองไว้ เป็นที่น้องนางเองเด้เนาะคือสิปลูกคัก <laughs>
<laughs> โดย คือสิมีแรงยาว
โดย แม่ย่าเอาน้อง ส่วนหลายนี่นอนกลางคืนนี่นอนนำเจ้าบ่ล่ะหรือนอนนำแม่ย่า
นอนนำย่าแต่ว่าน้องฝนน่ะเขามานอนนำเรา
โอ้
เพราะว่าเราก็ย่าเลาก็อิโตนเราเฮ็ดเวียกกลางวันเมื่อยแล้วหั้นนะ เราก็เอา
โดย
เราช่วย
ช่วยกัน
โดย
มันก็ลำบากเนาะล่ะเนาะ
โดย
เลี้ยงน้องก็ลำบาก
เลี้ยงน้องก็ลำบาก
ผู้ผู้น้องฝนนี่เจ้าก็แต่ละคนนี่เจ้าได้เลี้ยงเบิดบ่ล่ะ
ได้เลี้ยงเบิดซุคน
โอ้
มีแต่ใหญ่นำมือเราเบิดนี่แหละสองเอื้อยน้องนี่ก็ได้
แสดงว่าอั่นน้องนางนี่เลี้ยงน้องสามคนก็ใหญ่เบิดเลย
โดย
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย คันเลี้ยงมาก็นี่เดะพอได้ญ้อนอยู่
โดย
บ่เซิดอันคันไปถิ้มก็
แบบ ฮักแพงส่ำกับว่าลูกตัวเองเนาะอีหล่าเนาะ <laughs> ส่ำ
โดยส่ำลูก
ทั้งเป็นน้องทั้งเป็นลูกเลยพี่น้องเพราะว่าเลี้ยงแต่น้อย
โดย
หั้นแหละยังวะความฮักแพง
ลางเทื่อก็อันผู้น้อยสอเจ้าคือสอแท้ลูก <laughs> ส่ำลูกตัวเอง
เออ เลี้ยงเอาหั้นแหละอีหล่าเอ้ย
โดย
หมาแมวเนาะพี่น้องเขายังเลี้ยง เป็ดไก่ก็ยังเลี้ยงเนาะ
โอ้ คน
คนเด้นี่พี่น้อง
เฮ็ดแนวใด
<laughs> พอได้อาศัย
โดย
เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็ได้
เฮ็ดหยังก็ได้
เออ แสดงว่าอันน้องน้องเจ้าสองคนนี่ก็ใหญ่นำมือเจ้าบ่อีหล่ะ
โดย ใหญ่นำเราแล้วเราเลี้ยง
เออ
เลี้ยงเอา คันใหญ่มาเขาก็ได้ญ้อน บ่ได้หั้นเขามีการมีงาน งานไปละเขาหาเบิ่ง
โดย
เราเบิ่งเขาเดะเขาก็คิดเห็น
คิดว่าน้องหั้นเนาะล่ะเนาะ
โดย สายเลือดเดียวกันมัน
อืม
บ่แตกบ่หักเดะ
น้องมุกกับน้องฝนแพงเอื้อนางแรงบ่ เอ
แฮง
อ
มีหยังก็อยากให้กิน
สู้เพื่อเอื้อยเนาะล่ะเนาะ เอื้อยเลาก็เมื่อยแม่ยิงซ้ำ เออน้องไห้เลย
บางคนสิบเจ็ดปีพู้นหาพ่อแม่เขาเก็บ
เออแม่นแล้วล่ะเอ้ย
ซื้อโทรศัพท์ให้ใช้ไปหลิ้นไปกิน
เออ
เฮา บ่ต้องได้ดิ้นได้รนแต่ละมื้อ คิดแต่ว่าครอบครัวสิกินหยัง สิได้อยู่หยังกินหยัง รนส่ำนี้ก็ยังบ่มีอยู่
ถ้าบ่ดิ้นรนจักสิส่ำใดเนาะล่ะ
โดย
โอ้ผู้น้อยนี่ก็เฮ็ดพี่น้องเอ้ยถามว่าเมื่อยบ่เมื่อยเนาะอีหล่ะเนาะบ่เมื่อยเลย
บ่มืด
โอ้ เก่งแท้อันนี้เนาะ
มีขู่อยู่จะก็ไปเอานี่น่ะ
เอ้บ่แน่เพิ่นรู้เด้พี่น้องเพิ่นว่าเจ้าข่อยเด้น้อยๆส่ำนี้ก็ <laughs> เจ้าเรียนบรรทัดบ่ลูก
แม่น
อืมเรียนโรงเรียนบรรทัดเอื้อยให้เงินมื้อเท่าใดไปโรงเรียน
บางเทื่อก็สี่บางเทื่อก็ห้าบางเทื่อก็หกบางเทื่อก็อันนี้
เจ็ด <laughs> บ่ <laughs> ถ้าว่าไล่เป็นเงินบาทก็ประมาณสองสามบาทเนาะพี่น้องเนาะไปโรงเรียนมื้อละสองสามบาทหลายสุดก็ห้าบาท
บ่ฮอด
จะซื้อหยังกินแต่ละมื้อหั้นล่ะ
ตอนเที่ยงซื้อฮอทดอก
ฮอทดอกกิน โอ้ ตากะบาปพี่น้องเอ้ย ผู้อยากเรียนผัด ผู้อยากเรียนผัดบ่มีอั่นบ่มีเงินไปโรงเรียนเนาะบัดผู้บ่อยากเรียนบัดลูกคนรวยผัดพ่อแม่ส่งเสริมพี่น้องเอ้ย
โดย
เอ้
โอ้ย หั้นแหละยังว่ามันแตกต่างกัน
แม่นแล้วล่ะเอ้ย
ชีวิตแต่ละคนเลือกเกิดบ่ได้ อย่ามัน เกิดแนวใดก็สู้แนวนั้นแหละ บางคนเพิ่นเกิดมารวยก็บุญเพิ่น
แม่น เราเกิดมาส่ำนี้ก็ดีแล้วล่ะเอ้ยที่เรายังได้เกิดเป็นคนเนาะ
โดย
เราต้องสู้พี่น้อง
แม่น
ถึงสิจนหรือว่าแบบใดก็ช่างขอแต่เราเป็นคนดี
คันมือตีนครบแล้วแม่นอยู่ได้โลดนะ รวยจนก็อย่า
โดย
เฮ็ดหาเอา
และนี่สาวน้อยสิเอาไปเป็นนักแสดงให้เนาะล่ะเนาะ
โดย
เป็นน้องราตรีแต่น้อยพี่น้องเอ้ยบ่มีผู้ชายเนาะ
ผู้ชายก็ยังน้อยอยู่
ผู้ชายก็ยังน้อยน้อยโพดอันนี้
น้อยโพด
ผู้นี้คือกับราตรีเลยเด้พี่น้องเอ้ยแต่น้อยพู้ชีวิตพามีนี่เอาไปเป็นราตรีเลยนี่
พอดีเหมาะ
น้องมุกเพิ่นใหญ่โพด นี่บ่ได้หาแต่บอกเด้อพี่น้อง เบิ่ง <laughs> บ่ได้หาแต่บอกให้เฮ็ดได้นี่
ได้เพิ่นหั้นแหละช่วยทั้งเอื้อยทั้งน้อง
โดย
โอ้ย เกือบก็ขาด
เกือบก็ขาด
เด้
คืองามอยู่ก็ขาดบ่
เด้
โอ้
เกือบขาด
หลอกตาได้เกิบนี่เนาะ
โดย
<laughs>
เฮ็ดทั้งนอกนอกใน
โดย
เบิ่งอีหล่ะ มา ออกก่อน
พยายามจีบ
โอ้ย
ได้บ่ถอกหั่นล่ะมันหลาย
ได้บ่
<laughs>
มาอีซอย อึ๊บ อ้าว
กลางเว็นนี่คืออันบ่ย้านปานใดพี่น้องกลางคืนนี่วังเวงบ่พอมีมามื้อนั้นก็ยังย้านมันเงียบ
เงียบค่ะ แต่ก็ด้นๆเทื่อได้ยินมาทางอันสวนยางน่ะเขาอันนั้นเห่า
เห่า
อื
หอน
ม
เห่าหอนนั่นแหละ
โดย
เฮามันเป็นคนใดหมู่เอ่ย
วังเวง
ว่าจั่งใดลูก ว่าจั่งใดล่ะ
ว่าว่ามันจะหอนได้จังไดหมู่เอามาก็หอนได้เราก็คือ
อ่ะเถียง
ก็ได้หั้นแหละล่ะเอ้ยหมาแหล้วมันหอน เจ้าว่าหมาหอนบ่ได้บ่ซั้นล่ะ
หอนได้
หอนได้ <laughs> เออ ผู้น้อยนี่ก็เป็นเนาะล้างถ้วยเนาะ
เป็นเป็นเบิดซุคนเรียนให้เบิดเลย
โดยหั้นแหละได้วิชาจากเอื้อยเด้ใหญ่
ยังแต่นึ่งข้าวบ่เป็น
ยังนึ่งข้าวบ่เป็น
อันดังไฟยังบ่ได้อยู่ <laughs> ยังน้อยโพดก็ให้เฮ็ดโตพอเฮ็ดได้หั้นนะโตสมควรเฮ็ดก็เฮ็ด
เออยังน้อยอยู่ อืม เอาน้องนี่กุ้มแล้วเนาะล่ะเนาะ
เป็นแล้ว
เอาน้องได้ป้อนนม ล้างถ้วย
อุ้มก็ได้เลยอุ้มได้อยู่
โดย น้องก็สิซ้ำฮอดเอื้อยเลยนะน้องก็ได้ เนาะ <laughs> เออ
สำคัญ
จื้ออยู่บ่บ่าวหยังนี่ฮะ จื้ออยู่บ่อ้ายหยังนี่
อืม
บ่าวหยัง
บ่พอมี
เออ เจ้าแพงข้อยอยู่บ่
แห่
แพง <laughs> บ่แพงนะได้เขามาจอบตลอดบ่พอมีก็ได้
คันบ่แพงอ้ายนี่อ้ายบ่มาหาเด้เนาะ <laughs> เออ เอาไปเบิ่งดูบาดนี้
เอาไปดอก
อ้าโธ่สามพี่น้อง พี่น้องเอ้ยสามก้อนเสาเพิ่นว่า
โอ้เป็นวินกลางอากาศ
บัดซุมอ้ายบัดสองคน เจ้ายังสาม
โดย
มีน้องสามคน
โดย
อ้ายบัดสองคน เพิ่นเมื่อแล้วบ่อีหล่ะอันเจ้าอันผู้ผู้มีรถใหญ่น่ะเมื่อแล้วบ่
แม่นเพิ่นเมื่อแหละเพราะว่าซุมเรายังบ่ได้ย้ายออกเพิ่นก็เลยเมื่อก่อน
อื ม อืมๆๆ
คันซุมเราย้ายออกกันเพิ่นก็คือสิมาอยู่เลยหั้นแหละ
เออ โดย
ซุมเรายังบ่มีหม้องไปยังบ่มีบ่อนพักอาศัยอยู่
โดย
เพิ่นก็เลยออกเมือก่อนหั้นนะ
คือความหมายก็เจ้าของที่เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เพิ่นให้น้องนางให้หาบ่อนอยู่บ่อนเซา
โดย
ถ้าว่าคือได้บ่อนอยู่บ่อนเซาเมื่อใดอันผู้มีรถใหญ่น่ะเพิ่นสิมาเฝ้าสวนมันนี่บ่ความหมายหั้นนะ
แม่นแม่น
อืม
เพิ่นก็มาเผา
บ่มีไผอยากเอาไปปลูกบ่พี่น้องหลายอีหลีน้องนางเพิ่นพอแล้วเด้อนี่บ่แม่นน้องนางดอกเจ้าของที่เพิ่นพอแล้ว
เจ้าของที่เพิ่นพอแล้ว
เออ
เพิ่นก็ว่าไผอยากได้ก็ อั่น มา อั่น
บ่ข้อยบ่มีดินปลูกอีหล่าเอ้ย
ถามเบิ่ง มาถามเบิ่งย้านว่ามีผู้อยากปลูก
<laughs> คันขี้ดินนี่อยากได้อยู่พี่น้องดินอันตัวเพิ่นคูนนี่อยากเมือปลูกผักข้อยก็ได้
โดย
คันลำมันนี่บ่มีบ่อนปลูกเลยพี่น้องเอ้ยคันว่าที่อ้ายแนวนี้ก็มันบ่พอสิอันนั้น มันบ่เป็นราคา
แม่นแม่น
ขนาดเพิ่นปลูกบักหลายๆอันนี้หั้นยังบ่อันนั้นพี่น้องเอ้ยมันโลหนึ่งหั้นเบิ่งเด้อมันทางบ้านเราเก้าร้อยพันโลละพันบ่หรือเท่าใดเกาะ
พันเอ็ดบ่หรือพัน
พันเอ็ด
หรือพันสอง
พันเอ็ดกีบนี่บ่
แม่น
อืมโลหนึ่งประมาณสองบาทพี่น้อง
พันบาท
โลละบาทเอาไปมาโลละบาทสองบาท
บางเทื่อก็ อั่น โตตากไป อั่น ขายน่ะ บางเทื่อมันบ่แห้งเขาก็ตัดอีกสามแสน
โอ
สี่แสนเขาตัดห้ลายเดะ
จากบาทหนึ่ง จากสองสามบาท มาเป็นบาทหนึ่ง
โดย อั่น แบบว่าโตหนึ่งนี่นะ สมมุติว่า ได้บ่
โดย
สมมุติว่า อั่น โตล้าน ล้านสองบ่หรือล้านสาม
โอ
สมมุติ้รถหนึ่งหั้นนะ แล้วก็
โดยโดย
เพิ่นก็ตัดประมาณสามหรือสี่แสน เพราะว่าสมมุติว่ามันบ่แห้งเดะ
โดย
ถ้าแห้งคักเพิ่นก็ตัดด้ามแสนสองแสนนี่แหละ
เออ แม่นเบิ่งบ่าวสิใส่นำบ่าวสวนมันเนาะอีหล่าเนาะ
เรื่อย
ไป ได้อยู่บ่อืม ไป อืมดุแท้เด้พี่น้องเอ้ยได้น้องฝนนี่เป็นน้องสาวหล่าเด้ เป็นน้องของน้องลาตรี <laughs>
คนสารผูสบับ เป็นว่าคนตรง
อือฮึสาวน้อยได้อยู่บ่หอบเอา
อืมแต่ตัวสั้นตัวยาว
อือฮึบ่ซ้ำกันเนาะเพิ่นเพิ่นเอาจักรบ่ตัดนี่ล่ะ
แม่นจักสปิน
เออ
ตัดแล้วมันก็เลยบ่
ก่อนสิเมือก็บ่ฮุบเนาะเพิ่นก็ได้
โอ้ย มาสิมา
<laughs> เออ
คือผัดหัวกันเลย
โอ้ได้บ่คือเอาหลายแท้ <laughs> เออ ทีนี้ความจำเต็มพี่น้องเอ้ยหาลบรูปรอยออก <laughs>
โดย เมื่อเพิ่นก็บ่เก็บเพิ่นก็ปะไว้เลย
อืม
สงสัยอารมณ์เสียถึงยังได้เข้ามาอยู่
<laughs> โดย เพิ่นก็เกียมสิมาอยู่บ่ซะ
เกียมสิมาอยู่เพิ่นก็เอาเครื่องมานี่แหละ
เออ
เครื่องเพิ่นมาอยู่
พอข้อยมาแรกๆอันเราเห็นอันผ้าห่มเครื่องของเพิ่นเนาะเพิ่นก็เอามาหลายอยู่
แม่น เพิ่นเอามา เอามาก็ได้คนเมื่อคืนเพราะว่ายังบ่ออกเด้
โดย แม่นแม่น
บ่ได้ออกก็เลยยังบ่ได้อันนั้น มาทางลูกเต้าเหล่าคนคือเพิ่นนั่นแหละ
โดย
มาแล้วก็
<coughs>
เตรียมมาหั้นแหละ
โดยโดย
อาจจะว่ายังบ่เคลียร์หั้นนะ
แม่นเอาซะอีหล่าเดี๋ยวเอาเครื่องอันนี้ไปถอกก่อนเนาะอ้ายมีแนวมาให้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โดยโดย โดย
ซื้อแนวมาให้น้องนางเพิ่น นี่แหละแนวอยู่แนวกิน แนวอยู่แนวกินเนาะ แม่เพิ่นอยู่ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเพิ่นให้บ่าวพามีซื้อมาให้น้องนาง ไปล่ะเข้าไปในพุ่นปะ นี่นี่เอาอันนี้ นี่ โดยอาหิวเอานี่ล่ะ แม่นเบิดเลยอันนี้ โดย อันนี้ของไอ้เทวแม่นเบิดของเจ้าอันนี้
โดย
อืมไปหิวซอยเอื้อในอีหล่ะได้บ่
ได้บ่
<laughs>
บ่นักโพดบ่
เออดีใจได้ของฝากพี่น้องเอ้ย
ดีใจได้ของฝากหลายบ่
อืม <laughs>
อ้าโธ่
โดยแม่สบายดี
โดยสบายด
โอี้ บ่าผู้น้อยนี่นอนบ่นี่ฮะ
อยากนอนให้อยู่กะกะอยู่นี่นะ
โอ้
ร่างอยากนอนบ่เห็นนอนฮะ
เอ้ยตะแพงเด้พี่น้องเอ้ยผู้ขาวเนาะ
โดย
น้องนางคนละสีเลยกับน้องนางนี่
<laughs> ได้เฮ็ดเวียกหลาย
อืมเพิ่นเอาพาสเลนนี่ขังปล่อยมันลูกไก่นะป้าไว้
โดย
มันลม
ข้างหลังผู้ก็ได้
เอาลงหลุมก่อนนะห้องห้องเลย
อืม เบิ่งดูไอ้ซื้อหยังมาให้แน่ฮะ
มีหมูมี
หมูนี่สองโลเด้อล่ะเด้อ
โอ้โดยโดยเครื่องปรุง
โดย
แล้วก็
อันนั้นรสดี
โดย
ขนม
ขนม
โดยแล้วก็
นัว
แฟบบ้านเฮาเนาะผงซักฟอก
โดย แปรงสีฟัน
ครบอยู่บ่หาลองนับเบิ่งดูนับคนอยู่บ่นับเบิ่งดูหนึ่ง
นับได้อยู่ละ
สี่ผู้น้อยนี่บ่ได้ไล่เด้ผู้น้อยนี่
โดย
ยาสระผมกล่องใหญ่
แป้ง
แป้งแค่สามสิบพันพี่น้องนี่
โดย
เอามาใส่คนน้อยสบู่เนาะสามก้อน
โดย
เอออย่าออกจากหมูนั่นละมันเสียนั่น
หมูตันเนาะ
อืม หมูน่ะสองกิโล
เออ
เอาไว้ละ
เออ
<laughs>
น้ำตาลแป้งนัว
ไปอยากนอน
ใส่น้ำตาลน่ะล่ะเบิ่งดูจะให้แม่เพิ่นเบิ่งก่อน
โดย
เออน้ำตาล
แป้งนัว
เป็นนัวถุงใหญ่หกสิบพันเป็นนัวนี่
โดย
เออเพลงอยากมา
รสดี
เฮิงกุ้มเฮิงอยู่บ่นี่ล่ะ
ประมาณโอ้ยสองสามทิศพู้นน่ะ
เออใส่หน่อยแซ่บหน่อย
โดยใส่หลายอร่อย <laughs>
ใส่หลายผม ใส่หลายผมหล่น <laughs> โดยและเนาะมีแฟบพี่น้องเอ้ยมีผงซักฟอกแล้วก็รสดี
บ่นอนเลย บ่นอนเลยอยู่จะสั่นได้คันบ่นอนนั่น
โอ้นอน ใส่ส่งมา <laughs> เอ
เฉยๆอยู่
อฮ้อนบ่มีพัดลมบ่อีหล่ะ
บ่มีพัดลม
อื
อืม
ม
มันก็ฮ้อนมื้อนี้แหละคุมื้อก็บ่ได้ฮ้อนดอก
โดยโดย มีอันยาสระผมมีแป้งมีขนมมีสบู่พี่น้อง
แผบ
มีน้ำปลา
อ่า
แล้วก็มีซี้นสองกิโลเนาะ
โดย
มียาสีฟันแล้วก็แป้ง
อืม
โดย
แปรงสีฟันนั่นแหละเนาะอีหล่ะเนาะเป็นเงินของแม่ใจดีเด้อผู้เพิ่นปลดหนี้ให้เจ้ามื้อก่อนหั้นแหละ
โดย โดย
แม่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศ
โดย
โดย
ฝากให้น้องนางเนาะ
โดย
อวยพรอวยชัยให้เพิ่นขอบบุญขอบคุณให้เพิ่นเด้อล่ะเด้อ
โดย
โดย
เอาจั่งใดก็
นบมือลูก
นบมือลูก
จั่งใดก็กราบขอบบุญขอบคุณทางอันแม่นใจดีอยู่ต่างประเทศเนาะที่ว่าฝากเงินมาซื้อเครื่องของใช้ให้อันพวกน้องๆจั่งใดก็กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ว่าเอ็นดูพวกน้องๆเนาะแล้วก็ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงร่างกายเข้มแข็งมั่นยืนมั่นยืนแล้วก็เฮงๆรวยๆทานมาเท่าใดก็ให้ได้กลับเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
โดยสา
สาธุ
ธุ
สา
อ่าฝากให้แม่เนาะอวยพรอวยชัยให้เพิ่นหน่อยเด้อแม่
เลย แนวใดก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นที่เอ็นดูครอบครัวนี่ ส่งของฝากมาให้ ขอขอบบุญขอบคุณให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงให้สุขภาพแข็งแรง ให้ร่ำรวยเงินทอง
โดยเอาสาธุเจ้าก็สู้ๆเด้อแม่เด้อ
สา
โดย
โดย
น้องนางน้องฝน
โดย
อ่าน้องมุกเนาะอ่าแม่ให้สู้ๆ
โดย
โดย
คนเฮาอะบ่มีไผอยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเนาะแม่
โดย
โดย
แต่ว่าฉะนั้นเราก็ต้องสู้
โดย
คนที่ว่าเพิ่นขากุดแข้งขาดเพิ่นก็ยังสู้เนาะล่ะเนาะ
เว้านำอยู่อวดอยู่นี่ก็ดิ
โดย
เฮาแบบนี้เราก็สู้
โดย
รวมทั้งน้องน้อยน้องหยังเกาะ
มาเวล
มาเวล
โดย
น้องมาเว
ก็สู้ไปนำกันพี่น้องเอ้ย
เออ
น้องฝนน้องมุกก็สู้เด้อลูกเด้อ
โดย
เออสู้ไปนำกันสู้เฮ็ดแนวใดสู้ๆน้องนางสู้เอ
สู้เฮ็ดแนวใด สู้
อสู้
โดย
โดยโดยเอาซั้นเดี๋ยวอ้ายสิได้ขอจบคลิปเด้อล่ะเด้อบัดนี้
โดย
อ้าโทรศัพท์เกือบตก <laughs> โดยโดยมื้อหน้าสิเข้ามาหาใหม่เนาะ
โดย
เออ
โดยสบายดีล่ะ
สบายดี
สบายด
โดย
ี
โอเค พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เข้ามาหาน้องนางพี่น้องเอ้ยได้รับเป็นสะพานบุญจากแม่เนาะแม่อยู่ต่างประเทศพู้นแหละ ผู้เพิ่นอาทานที่แบบปลดหนี้ให้น้องนางพี่น้องเอ้ยบ่พามีมาคนเดียวคือเก่ามื้อนี้เนาะขอบุญขอบคุณแม่หลายๆเด้อเนาะขอให้แม่อยู่ดีมีแรงพ้อแต่ความสุขความเจริญเด้อแม่เด้อสุขกายสบายใจ คิดอันใดก็ขอให้แม่ได้สมคำมุ่งมาดปรารถนาเนาะบ่ว่าครอบครัวของแม่ลูกหลานสิทำธุรกิจอันใดก็ขอให้ราบรื่นบ่ให้มีแนวข้องแนวคาเนาะบ่ว่าเจ้าสิเดินทางไปไกลมาไกลสิลงเหนือขึ้นใต้ก็ขอให้พ้อแต่ความสุขกายสบายใจขอให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานไปนานๆเนาะโดย ไปสำหรับคลิปนี้พี่น้องเอยลาเลยเด้อเนาะกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี